จากจากมือกีตาร์สู่บอยแบนด์
นั่นเลยดีครับ
แต่ก่อนอื่นเลยผมขอพูดอะไรนิดนึงนะครับ
ครับผม
แกอย่ามิ้วตัวเองสิ อย่ามิ้วตัวเอง
ครับ
พี่พูดอะไรทำไมถึงไม่ได้ยินนะครับผม
คือผมบอกทุกคนว่าวันนี้เนี่ย ผมรักทุกคนมาก
ครับ
แต่ใช้หูฟังอาจจะไม่ได้ยินครับผมต้องใช้ใจฟัง
มันจันตาย ตายแล้วตาย
เฮ้ย แล้วเดี๋ยวก่อนดิแกไม่ต้องแนะนำรายกงรายการเลยเลยใช่ป่ะ
แบบป้าจันตายงานเนี้ยแกตาย
เออ ต้องทุ่มทุนแล้วแหละ ต้องทุ่มทุนสร้าง
นี่กลับมาสู่รายการแล้วต้องมีคำคมใช่ไหมอ่ะฟังฟัง
ถึงผมน่าจะเหลี่ยม แต่ผมก็จะไปเยี่ยมในใจคุณ และผมเชื่อว่า หลายคนวันนี้ยังไม่มีแฟน
ครับ
ผมจะพูดประโยคนึงว่า
ว่า
เฮ้แฮ่แฮ่ข้าจะยัดเยียดความเป็นแฟนให้กับเจ้า
โอ้โหไม่ธรรมดา
อันนี้คือบนบนเวทีนะ
ครับ
เฮ้ยยัดเยียดท่านั้นนี่มันสำหรับใครอะ
แต่ละคนนี่มีมี character มีหลายสไตล์มาก
ผู้หญิงเราเก็บไว้ก่อน ผู้หญิงเราเก็บไว้ให้เป็นหนุ่มๆไปก่อน